ได้เลยนี่คือตัวอย่างบทบรรยายวิดีโอ YouTube ภาษาไทยตามที่คุณขอสำหรับรถ Toyota Camry ปี สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำพร้อมแนะนำช่อง เอส เอ Car Review ช่วงต้น และเชิญชวนกดติดตามตอนท้ายโดยไม่มีหัวข้อไม่มีการใช้เครื่องหมายคำพูด ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เอส เอ Car Review ช่องของเรานำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมทั้งข้อมูลสเปคฟีเจอร์เด่นๆ และรายละเอียดที่น่าสนใจต่างๆ ครบถ้วนทุกมุมมอง เพื่อช่วยให้ทุกคนตัดสินใจเลือกซื้อรถได้อย่างมั่นใจ ถ้าคุณรักรถยนต์เหมือนกับเราอย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Toyota Camry รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถซีดานขนาดกลางที่ได้รับการยกระดับความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีใหม่ๆให้ทันสมัยยิ่งขึ้นกว่าเดิม Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า มาในดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยยิ่งขึ้น เส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้ดูปราดเปรียว กระจังหน้าใหม่ดีไซน์กว้างขึ้นรับกับไฟหน้าเลดทรงเรียวช่วยให้รถดูหรูหราพร้อมทั้งสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายรถมีการออกแบบกันชนใหม่ เสริมด้วยไฟท้ายเลดที่มีลวดลายทันสมัยช่วยเน้นภาพลักษณ์ให้ Camry ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น มิติตัวรถของ Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า ยังคงเน้นความกว้างขวางเหมือนเดิม ความยาวตัวถังประมาณ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความกว้างประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร และความสูงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ส่งผลให้ห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบายทั้งตอนหน้าและตอนหลัง พื้นที่เก็บสัมภาระที่ท้ายรถมีขนาดใหญ่เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางไกล ขุมพลังของ Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและระบบไฮบริด โดยรุ่นเบนซินมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยแปด แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็ว ส่วนในรุ่นไฮบริดมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้าพร้อมระบบส่งกำลัง อี ซี วี ที ที่ให้ความลื่นไหลในการขับขี่และประหยัดน้ำมันมากขึ้นอย่างชัดเจน Toyota ยังได้ปรับปรุงระบบช่วงล่างใหม่ให้ Camry มีความนุ่มนวลในการขับขี่มากขึ้นในขณะที่ยังคงความมั่นคงในการเข้าโค้งหรือขับด้วยความเร็วสูง ภายในห้องโดยสารของ Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า เน้นความหรูหราและการใช้งานจริง วัสดุที่ใช้ตกแต่งเป็นวัสดุพรีเมียม มีให้เลือกทั้งโทนสีดำและโทนสีเบจแสงสว่างภายในถูกจัดวางอย่างลงตัวเพิ่มความรู้สึกโปร่งสบาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตที่หุ้มหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบปรับอุณหภูมิ เบาะนั่งคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบบันทึกตำแหน่งและฟังก์ชันระบายอากาศในบางรุ่น หน้าจอ Infotainment กลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางแบบเรียลไทม์ระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจาก เจ บี แอล ให้คุณเพลิดเพลินกับทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้วรวมถึงระบบชาร์จมือถือไร้สายที่ช่วยอำนวยความสะดวกได้มากยิ่งขึ้น ในด้านความปลอดภัย Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดซึ่งครอบคลุมฟังก์ชันช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย ทั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา อีกหนึ่งความน่าสนใจคือ Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า มีระบบปรับอากาศแบบ Nano X ช่วยกรองอากาศให้สะอาดและลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ภายในห้องโดยสาร รวมถึงยังมีระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา เพิ่มความสบายให้กับผู้โดยสารทั้งตอนหน้าและตอนหลัง Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า ยังใส่ใจในเรื่องเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ โดยมีระบบเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน สามารถสตาร์ทรถล็อกรถหรือเช็คสถานะของรถได้จากระยะไกลผ่านแอปพลิเคชันเฉพาะของ Toyota อีกทั้งยังมีระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์แบบ Over the Air ช่วยให้รถของคุณมีฟังก์ชันใหม่ๆ หรือปรับปรุงระบบต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ สำหรับราคาจำหน่ายของ Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่ง ล้านต้นๆ ในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน และรุ่นไฮบริดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านกลางๆ ทั้งนี้ราคาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามรุ่นย่อยและออปชั่นเสริมต่างๆ ที่ลูกค้าเลือก โดยรวมแล้ว Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานขนาดกลางที่ให้ทั้งความหรูหรา สมรรถนะความประหยัดและ